ใส่น้ำไม่ลึกน้ำเลย
ไม่
ดำปืด
ดำแล้วเหรอ อุ้ยมาแล้วนู่นนะ
จริงครับมึงจ่า
อุ้ย
นั่น
ฝั่งนั้นได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ยมีคว้าเลยตัวนี้
อุ้ย ผมเอา ผมเอา
อุ้ยสีม่วง
เอาทุกคนเรามาถึงไหนแล้วบางเตียวนู่น
เสียงจริงครับนี่ครับ
จะประกันหลาไปเลยว่าจะมีไหม
ปลาน่าจะตัวใหญ่กูเห็นวิ่งออกแบบน้ำขุดไปเลย
ในฟอง
ผมไม่ตักก่อนนะ
หมดจริงเบื่อ
เนี่ย เพราะว่าเห็นปลาวิ่งอย่างเดียว
ตักเลยครับพี่ชาย
ไม่หมดเองนะทุกคนนะเอาตักเลยตักเลยเร็ว
นี่นี่ในบ่อนี้มีไหมน้องน้องชื่ออะไรลูกเสียนอะไร
เดี๋ยวคุณ
ฮะ
ดูคุณ
โจกุลเสียนโจกุล
อัลลอฮฺอักบัร
ดับเบิลไหม
สุดยอดเลยกู
ตัวใหญ่ไหมหมดไปเลย
โอ้คุณจ้า
ไหน
ลงแรงจ้าถวยอยู่ปลาน้องก็น้อง
เสีย โว้ย
เอาน้องใส่ใส่
เนี่ยมึงมามาเนี่ยครู
ใส่น้ำเลยจริง
ไหนเฮ้ยโอ้โหดับเบิลเลย
ไหน
โอ้ลูก
ว่ะพี่เจ๋ง
ได้เลยเหรอ
ก็ได้เลยพ่อลูกตึงเหรอ
โอ้ยมึงแก
โอ้เลือดจริงสวยเอาใส่น้ำเลย
ตึงไหม
เราลุยเลยครับ เราไม่ไหวแล้ว เราเห็นปลาแล้วเราไม่ไหวแล้ว
ใส่น้ำเลยลูกใส่น้ำเลย
ไม่
ดำปืด
ดำแล้วเหรออุ้ยมาแล้วนู่นนะ
จริงครับมึงจ่า
อุ้ย
นั่น
ฝั่งนั้นได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ยมีคว้าเลยตัวนี้
อุ้ย ผมเอา ผมเอา
อุ้ยสีม่วงจริงอะตัวนี้
ไม่รู้หรอ
สีม่วงสีม่วงอุ้ยเด็ดว่ะ
นี่ไป
อุ้ยหมายกันจริงเด็ดว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไปได้เหรอ
ไม่ได้เจ๋งแค่ชื่ออะ
ไม่ได้จริงได้ชื่อแล้ว
ส่งส่งส่งกับพี่เราควรเร็ว
ดูต้องเราได้จ่ายดูได้เหรอ
ได้แล้ว
อืมได้กันเรามาทุกคน
นี่นี่ เดี๋ยวเลย
เราหน่วยใหญ่ดีเรื่อง
มึงเหยียดมึงเหยียด
ครับผมไปดิปิ้งโอ้ยสีม่วงสีม่วงลั่นสีม่วง
นี่นี่มึงเหยียดมึงเพื่อนมึงเพื่อนวน
ได้ไป
เฮ้ยใครไม่เอาผมเอาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเมย์จะปลาก่อนเมย์แต่ยุ่งก่อนได้ไหมโอเคจะไปยิงเป้งเมย์จะปลาก่อนแป๊บนึงนะ
เห็นแล้วอดใจไม่ได้ครับ
ครับจะไปยิงเป้งเด็ดเด็ดเด็ด
แล้วโดนได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันคุณใหญ่ก่อนอยู่นี่อยู่นี่ก็อยู่นี่ไหนละมามามา
ได้เหรอใหญ่ได้เหรอ
โอเคนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้นได้
เฮ้ยนี่มีฟองนี่ตรงนี้มีฟองเหมือนกัน
มึงเหยียดเดี๋ยวเดี๋ยวตายกิ๊บเหมือนกันนะ
มีฟองตรงนี้มีฟองนะครับตรงนี้ดำเพื่อเหรอดำเพื่อเหรอ
เฮ้ยปริงปริงปริงโดดรูมัดตรงนั้นนี่
โอ้ย
เรียงเลยน่าต้องสายบางลันเลย
อยากได้วะอยากได้
จะพูดเหรอไหนไหนไหนกูรอดสีม่วงเลยกูตัวนี้ ผมกอผมกอผมกอ
เฮ้ยผมขอดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดไปที่มือนี้
นั่นน่ะมึงลั่นไปต้นนั้นเลย
เอากู
แล้วก็บางอย่าง
จ้างมาช่วย
ให้เด็กไปแล้วมึงลั่นนู้นไปเลยของกูนู้นลาวฟองมึงลั่นฟองฟองมึงลั่น
หยาบหยาบหยาบ
ลอยหยาบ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 ลอมจ้า
โน
กูได้สีม่วงฟอง
โลน้ำมืด
แล้วฟอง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 
เฮ้ย
ฟองฟอง
รอเออเนี่ยกำลังสนุกนั่นเลยนั่นกูนั่นโรงเรียนพ้อง
ไหนเดี๋ยวนะป๋าอยู่นี่เดี๋ยวป่าพูดเลยพี่
ของเซ่
เหนื่อยได้แล้ว
นี่ป๋า ป๋าตัวนี้เลยเดียว
ไอ้เงี้ย
ฮะยิงมึงตักได้เร็วเอา
เอ้า
เอานี่
ไปได้ไปลุง
ครั้งนี้ตักเลยป๋ามาเข้าตรงนี้เอาเรื่องจริงเลยจริงเลย
ของลั่นของลั่นขอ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 
เอาพี่ใส่ถุง
เฮ้ยมึงจ้า
ขอขอขอ
นี่เงียบพวกกันเลยตรงนี้ตัวนึงเดียวนี่กันเลย
พัดตีก่อนดิ รักจะบังลั่นเลยทุกคนโอ้ยเด็ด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 ไหนเลยได้อยู่ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะ
โอ้ของเด็ดปีว่ะ
นี่มึงเงียบเจอตัวใหญ่เลยเดียว
มึงจ้าตังไม่ได้เพื่อ
รอดตัวเดียว
นี่เนี่ยฟองกันเลยจริงนี่
เอาเลยมึงเงียครับมันครับ
ฟองไปเลยนี่กูล่อล่อเที่ยวโหลเที่ยวก็อยู่เลยนะล่อเอาลูกเอาใส่ถุงลูกเอา
ทำเพื่ออะไรมึงเรียน
นี่นั่นน่ะได้ยังไงจ๊ะอุลลอเขียว
เกมไม่ต้องเลงเลย
ใส่ถุงลูกใส่ถุงนี่ฟองฟองลูกฟอง
ของลั่นของลั่นเนาะ ลั่น
ฮะฟองอีกแล้วฟองไปเลยกูเหรออุลลอกูเอาลูกใส่ถุงให้ลูกเอา
ของแท้เลย
ของจานี่
โอเคครับ
เออเห็นแล้วไปดักหน้า
ลูกใส่ถุงให้ก่อนนะลูกนะ ชัดเจนเลยมึงแล้วเนาะลูกไม้จังนั้นมันไหนฮะ
โอ้ย มันล่อดวง
ได้สองคลิปแล้วพี่รอบแบบนี้ไม่ปลาเหรออย่างนี้พี่โอ้ปลาใช้ได้เลยวันนี้ได้ไหนจ้ะหล่อนี่มันจังเอาลูกมาเอาใส่ถุงลูก ลูกมาเอานี่ด้วย เอามาแล้วนี่เอาใส่ถุง
ไหนเอามา
เอานี่มันนั่นสองตัว
เอาหมดเลย
ไปพาไปไปไปที่นู่นก็ได้ถ้าถ้าไม่คัดนั่นเนาะ
ก็แบบไป
ไม่นะเอาหมดเลย
เออถ้าว่าคัดนั้นใส่ขวดนั้นคัดเลย
อืม
แต่ถ้าตัวที่ไม่คัดนั้น
โรยโรยทุกคนเลยไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยแยกไปบางนั้นบางนั้นตัวไหนที่ไม่คัดใส่ถุงมัน
รงเยกครบเลยรงเยกไอ้อยู่เลย
ไงวะ เดี๋ยว
ไปไปไปต่อไปต่อไปสิปลาพวกอื่นหมายรับ
เดินทางไกลด้วย
อย่าหลับจ้ามึงจ้ามึงจ้าชาผม
เก่งเก่งเก่งโอเคไปต่อพี่เก่ง พี่เจ๋งกำลังดูวันนี้มันเลยนะ
ดำ ใส่ถุงเล็กวันนี้
โอ้ยผมจ้า
อืมโอเคใส่ถุงเล็กตัวนี้ยังลั่นอยู่
โอ้ยตัวนี้เขียวไปแล้วพี่เจ๋ง
ใส่ถุงใส่ถุง
ไปเลยบางเหยียด
โอ้ยเยอะ
อ่าถือแยกเยอะเลยนะ
เออนี่ที่ลองตรงนี้
ตัวนี้น่าจะสวยนะทุกคนดู
อันนี้น้ำลึกไหมน้องเจ๋ง
โอ้โหทุกคน
ดูดิตัวเมียทั้งนั้นเลย
พี่เจ๋งได้ไหม
ได้แล้วบางเหยียด
ทำด้วยไหม
เหยียด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องใส่มานี่นะพี่เจ๋ง
เกือบเท่าสองนิ้วเลยนะ
นี่
อืม
ตรงนี้จริงไหมพี่เจ๋ง
ตัวจริงว่าเกือบเท่าสองนิ้วสองนิ้วเลยว่า
โอ้ยพี่เจ๋งใส่มานี่พี่เจ๋ง เด็ดอ่ะพี่เจ๋งจับตึงอ่ะกู
โอ้ยบางรันบางรันต้องตัวเพื่อวันนี้ดูดิ
จริงเหรอ
ดูดิบางรัน
โอ้ยสองนิ้วจริงอ่ะกูตรงนี้
นี่ครับผมบางรันโอ้โห
พี่เจ๋งดูขึ้นมาทุกคนทุกคน
ดำปื้ดอุ้ยตัวใหญ่นะ
นี่ทุกคน
สวยครับ
ชะกดกากเลยมึงจะรักกันรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เจ๋ง ดูพี่เจ๋งเออ
น้ำปืด
พี่เจ๋งอะไรพี่เจ๋งเอาได้ดูพี่เจ๋งเอาเดี๋ยวดูไหมพี่จัดไปนี่
นี่มีโอกาสได้
มาทุกคนเราไปกันต่อกำลังมันเลย
พี่นู่นเลยนะ
ได้ไหมจ้ะอุ้ยเดี๋ยวน้ำจ้าตรงนั้นเลยที่กอดเลยเลยกู
มาเป็นไง
ดูดูหลับไปแล้ว
โอ้โหเขียวแป้งเลยตัวนี้
แต่นี่
เห็นไหมอะกู
โอ้ยโอ้โหโหลตัวนี้
โอ้ยกูเด็ดอะ
เลย
โอ้ยของมันเก็บก็เด็ดอะ
ได้ตีสองตัวเลย
โอ้โหกูผมตัวนี้ดีกว่ากูจริง
มึงเหยียด
จริงเหรอ
มึงเหยียดดิ
เห็นไหมพี่พี่เจง
มึงเหยียดแน่ตรงนิ้ว
โอ้ยตรงนี้จริงพี่เจงเด็ดแล้วพี่เจงโอ้ยพี่เจงจริงตึงจริง
เรือคุ้มค่ากับการที่ขับเข้าไปข้างใน
อืมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีผลแล้วเดียน
อืม
ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวเราเชื่อใจได้นะ
โอเคเดี๋ยวเราเลยถ่ายคลิปครับเดี๋ยว
โอ้ยพี่เจงพี่เจงเด็ดลา
แล้วก็เปิดคลิปใหม่แต่เดี๋ยว
มาตึง
มันทุกตัวเด็ดจริงอย่างนี้
อืม
เสร็จไปแล้ว
เอางั้นโอ้ตัวนี้เอา
เอาไม่พูด
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับไปถุงกันโอ้ยออกง่วงเลย
เดี๋ยวเราจะไปคลิปนี้ก่อนนะทุกคน
อืมงั้นงั้นมึงเนี่ย
แล้วตามไปดูคลิปใหม่ ให้แบบมันๆสนุกๆมาเลย
มัน
กับบอดี้